โทรมาส่งแล้วเนาะ <laughs> ถึงแล้วบ่ เออถึงน้ำแล้ว
ของทางกันนี้เลยแต่เพศบ่เห็นเอาหน้า
ลังมาประทาสีฐานอ่ะ
ไปหน้าบอกไปมันผิด
ไปบันย่าง มันย่าง
ไปบ้านเพิ่นเด้
เออถึงน้ำแล้ว น้ำขี้ต้ม แต่จะมาจากทอ เออแปดทอไป
เลี้ยงหนักได้ลูกเด้อ
ดีนะว่าแปดทอน
แปดทอ โบอันเขาสั่งสิบสี่โทเพื่อ เพื่อว่าสีอันนั้นเอามาเลี้ยงอันนั้น
อย่าแหละเอามาซะก่อน
เออเอา เอามาเผื่อว่าอีอันนั้นซื่อๆจะมันโยดว่ะเพิ่นมา
เออ
เออเฮ็ดอ่างเลี้ยงปูปลาหน้าน้ำ
ก่อนว่ะ
แห้งอยู่บ่หน้านะ
เลี้ยง
โอ้แห้งเลย
เออโอ้ยสมพอลิ้นเนาะค่ะ
เดนะ
พอหนักว่า
โห หนักอะไร
โว้เรื่องเรื่องไหนย่านฝนเลย
ข่อยแห้งย่านฝนตกข่อยน่ะ
เฮ้ยอิงจะไปได้ล่ะ
ย่านอยู่แต่ลำบาก
เออระวังอะไร
มีคนเอาลงอยู่แล้วตอนนี้
อ้าว
ฮะ
มีคนเอาลงเลยแล้ว
โอ้ยเพื่อสิเอาจักรมาดูดคือดี
แม่ร้านจัดนะแม่อิงยับมาไปละ
มาพี่ลูก
หาจะเอาลงเสร็จแหละ
โยแหละแต่ก็จะแล้วถามกันถูกก็จะสิเอาทอลง
เด้ลงอยู่แล้วซอยเด้ลงอยู่แล้ว
เอาลงลงโรงเรียนไปก็ได้
โยนลงมาเลยพี่เคนดีกว่า เอ๊ะนี่เลยเคน เคนที่บ้านโหเคน
ยังอีกแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่หก หกทอ
เฮ็ดบ่ทัน แม่นแหละ
แม่นเสียมาขายดีแต่ทออยู่จ้ะน่ะ
เพราะมันบ่ได้
เธอเธอเธอ ตอนนี้ก็จะเอาทอมาเนาะได้แปดทอก่อนสั่งสั่งสิบสี่สั่งสิบสี่ไว้ให้ก็จะเอาขวดว่าสิบสี่ดอกสั่งมาไว้เลี้ยงนะ แล้วคนขวดสิว่าเมื่อไร สั่งก็สิประมาณแปดต่อทอนี่แหละประมาณนี้
หาลงพี่ก่อนนะ
ทอทอทอแม็ดหนึ่ง เยอะอย่าเยอะ ยิงอย่าเยอะยิงบ่ป่า อย่า ถึงหนาว ประมาณสามสามสี่
น้ำหลายๆสมคอยมันอันขอน้ำอันเท่าละนี่เป็นไหายหลายๆนั่นน่ะ
เออนั่นแหละ
คนพุทธจ้างหลายอย่าง หลายบ้าน
เอียง ยิงวัก เออน่าไก่
ได้จังแม่แหละลงไปเดียว สี่เหาะแล้วบ่
หอดแล้วจักสี่เนาะ
ใส่บ่สะดวกที่เนาะ
เม็ดป่ะ
สาเขาเอง น้ำป้านะ เงินนะ ของน้ำของเออแม่นอยู่ อยู่ในเมือง น้ำ
สี่เม็ดป้ายแล้วสักอิงแต่ กำลังเอาลงพี่น้องได้มาแปดทอกันเนาะ
นี่ยังพอ
ฮะ
นี่ยังพอ
เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่อีกหกทอ อีกหกทอก็พาปิด อีกหกทอก็พาปิด เนาะ บรรยากาศตอนสี่ห้าโมง หยันเด้หยันเด้
เจ้าใดเดี๋ยวนี้ก็ชอบดูแท้
ไอ้อิงเสียงเงินละ ใส่เงินละจ้าโซ่อย่าเสื้อนุ่มไรกว่า เออ อย่าเสื้อนุ่มไรกว่าได้มาแปดทอนะยังอีกอยู่หก จ้ะ ฮะถ้าเอาเที่ยวโอเคค่ะ ถ้าเอาบัตรมาครบแล้วนะ
มืออื่นบ่
เมื่อได้ส่ง เมื่อวะ เมื่อบ่ได้
เออก็ยาแล้วด่าซ้ำนี่แหละ
ได้แปดแล้วเกือบอยากเรียกเนาะ โอเค โอเค อาใจบัตรเดียวอาเสียเงินบัตรเดียวชนะ
ใส่น้ำล้างก็มาน้ำล้างกะ
โอเค
บ่ก็จะบ่เอาก็จะว่า
ก็จะว่าเอา
<laughs> เอาหายก็จะบ่เอา
ก็จะถามว่าบัตรเดียว
โอ้เราสอบว่าเพิ่นก็บ่เอาแล้ว
อือ
มาประเดี๋ยวเราญาติบ่ได้เงินหลาย
<laughs> ถ้าเอาประเดียวแล้ววะ
ถามเอาบัตรเดียวก็ได้
ไงก็เอามาคือว่า
ใช่ไหมบางทีมันน่ะ
คนขวดสิเอาก็เอาเฮ้ย
มื้อนี้เตรียมจักมาแล้ว
เอาไปโลดอย่าเผา
เอออย่าข่าวกับข่าวป้าเอียงน้ำ
เพิ่นสิเผาบ่ เอาซะลูก
เป็นน้ำแล้ว
ยาแหลมถึงหน้านี่ดีใจเลย
โอ้ก็ถึงกันเลยต้องคุด
นั่งไงวะ
แม่ร้านจะชิมาเด้อ
มาดอก
พักผ่อนนะนี่มุก
เออ
กินข้าวแล้วก็ยองเลยรอด สอบหนึ่ง
ปูนใช่ไหม
อ๋อก็ปูนยาอะไร
คุณพยาอ่ะ
ปูนเคี้ยวนะ
เออเขียวนี่แหละ
เออก็ปูนย่างย่างอยู่บนเฮือนเดียว
คือว่าผ่านผ่านตา
เนี่ย ย่าง
เออครึ่ง
จะคงสอบ
เครื่องสอบนึง
หนึ่งก็ได้ถุงหนึ่งก็ได้
เออพ่อนี่ครึ่งน่ะ
เอ
ครึ่งหนึ่ง
พ่อ
เครื่องสอบอะ
อย่างอยู่
อันนี้ครึ่งอยู่พอดีเลย
อืม
เด้ถ่ายก็มีนี่นะ
เออ
บ่ใส่ถ่ายเนาะใส่แต่ปูน
ใส่อยู่เดี๋ยวเขาเล่าก็ได้หรอก
เอาใส่หน่อย
บ่ของ
เด้ในขาง
หนึ่ง
ข่อยก็มีในหัว
กันนี่
อืม
ให้สบายแล้ว มันบ่เบิดหอนั่น
ใส่เด้ใส่บ่ใส่ ใส่บ่ได้
โอ้ อิงลินมักลี่ อีลาลินมักลี่อะมา โอ้ย สั้นหน่อย อืม ยาตกได้เอียง
โอ้ว่าจะได้เงินแม่พักอันนี้หมุดเอาเลย
ตกได้
คือมันหนักมันสูงมากเลีย
น้ำส
มันหนักอะไรนะ
โอ้หำมันคือสีขาวขาวเขาหำ
<laughs>
นั่นนั่นจะเอาไว้
โอ้ยเป็นเสีย
เอาไว้เที่ยงลุงพ่อได้ไหม
เพราะมันจอยมันก็นอนนี่เนาะ
ของกันยังปลามีพ่อ
ลูกวิทย์อยู่บ่รถมัน
วิทย์แล้วคือบังกวาง อ้ายซีซีซีเวีย ซีหาโอ้ยขึ้นไม้มาหลานเปื่อนละ เจ้าอิงเนี่ยพี่น้อง แต่อีตนถึกใจเพิ่นแล้วบัด ถึกใจเพิ่นแล้วบัด
หก
หกแม่ร้านเจ้าสี่หาหกเจ็ดแปด
เจ็ด
เออ
เป็นสายบ่แม่นเนาะนี่คือ
โบแล้ว
ใช่ก้นตุ้ม
ใช่แล้วนี่
แบบเป็นแนนนะนะ
เออเหนียวนะ
อัน
อืมสายแบบนี้
แบบได้นี่เหนียวนี่
โอ้ยลูกเอ้ย
เอ้า
เอาเป็นของคน
นี่นะจะมาลุกแห้ง โอ้ห้องแล้วดอกห้องกันดอกที่ห้องแห้งหลายบ่
มันจะยากโยนด้วยดินแบบสินะ
บ่อยู่ดอกนี่
นั่นแหละยังว่า
ดินนี่นะขั้นดินแบบแข็ง
เนี่ยเมื่อยน้ำเลย
ยากโยนเลย
ไม่มีเงินนี่ตี
ดินมันเหนียวอันนี้นะ
ๆไป
อีนา
เอออีนาอีนา
อีนา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสอง สามสี่
อีลาอีลาอีลา อันนี้ลูกนะลูกยับมาพี่ลูกกัน
แม่น้ำเจ้ามีอยู่สามพัน
บ่เหาะแล้วมีใบหาซีมัน
นอนเองนะ
ผู้เบาแต่หำ ผู้เบาแต่ แหละ
อืม
ผู้เป่ากันก็ลืมหัว
ไม่บอก
มี
ไอ้ละเลยใช่ไหม
หาก็เจ้าซะ
ด่านสี่แสนหกสิบสอง
อีบาทนี่พ่อเด้อ
ด่านหาแสนนะ
หน้ากี่หามีเต็มหมดเลยฮะ
ปาจี เฮ้ยจัง
หาเจ้าซื้อหน้ามันซะมันอันนี้ก็ได้บ่มี
อ่ะ อ่ะ อาหารที่จะเลยหลานหา ปกติมันหลานสี่แสนหกสิบ จ่ายเด้อ
จ่ายเด้อนับนะแม่
นับเด้อหลานหา
นับเลยเลย
นับจะก่อนนะเมื่อวันแรกมาครบว่ะ
กูครบบ่หายนั่นบ่
เออ บ่แม่นให้นับให้มันเห็นน่ะนะให้หูจักว่า
แม่น
พ่อหรือบ่พ่อเด้
เออมันถ่ายเอาสิไอ้ลูกมันเบิ่ง
เออ
พ่อเขาจัก
อืม
บ่พ่อมาเลยจะมึงจะหอดเทือนแล้วโอ้บ่คักบ่แน่นะ
อืม
จำซื้อเครื่องออกพิธานแล้วแล้ว
ล้านหา
เออ
ตีล้านสี่แสนปลาย
อืม อันนี้แหละเนาะ
ได้แล้ว โทรเขาจะว่าท่านเอาเงินเถอะ
อืม
ถ้าจะยายไม่ได้ค่าอีกก็จะวะ
Ina,
ถ้าจะยายไม่ได้ค่าอีกก็จะ
ina, ina, ina.
พี่น้องมื้อนี้กะออกมาหน้าเนาะตอนเช้าหลังจากเมื่อวานนี้ก็จะเอาขวดแล้วถึงน้ำแล้วก็มื้อนี้สิเอาทอลงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หน้าตอนนี้
น้ำท่วมหัวยืนมือ
น้ำประมาณสามทอแหละเม็ดกว่าๆแล้วไหมเนาะ เม็ดกว่ากับสองเม็ดพุ่นแหละ ไปใส่เบิ่งก็จะเอาจูบน้ำแล้วก็เอาทอลงเนาะ
ไหลไป
ขณะนี้กำลัง
ถึงแบบ
ถึง
น้ำมาอยู่แหละ เนี่ยมาพี่อีก
พี่น้องอันนี้ น้ำนะ
ใส่น้ำมันนะ
บันนี้สิจูบออกเลยน้ำนะเม็ดหาซิบเนาะเม็ดครึ่งประมาณสองสามทอ
เป็นใส่น้ำมันถึงตั้งน้ำแล้วมาหายอันนี้โหกระโหลกมันนี่
ประมาณสองสามทอ
โอ้ยรถพอดีเพิ่นน้ำมัน
<laughs> ประมาณสองสามทอเด้อ
ตัดเนี่ยดิ
ถึงน้ำแล้ว
ตัดทุกน้ำมาดิเฮ็ดช่วยมา นี่อัน นี่ทุกน้ำมันตัดเฮ็ดช่วยมาเป็นยินหน้า
กำลังสิเอาจัก จูบขึ้นนะพี่น้องบริซาให้มันใส นะพี่น้องทอกะแปดทอ น้ำกระเทิงเรียบร้อย ตั้งน้ำใช่จ้ะน้ำสีแบบขาวๆสีขาวๆ
จะปุ่นแล้วว่า น้ำเต็มสางอยู่ตัดเอาทีละน้อยแขะแล้วสิว่า
หายเสร็จจักพี่น้อง
น้าดูดิ
ซบขอซื้อพ่อ
ทอทรงพอดีฮดเดินเตรียมปลูกหญ้าเลย แล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว
ไปแล้ว
จิบจักแล้ว เอ็มร้อยห้าสิบ ตอนน้ำแข็งโอ้ยคุณนายอิงได้เพียน่ะได้มีด ได้มีดวะ ได้มีดวะเอียงโซ่ด้วย โอ้น้ำเอียงน้ำให้มันตะแซ่บพี่น้องเดออกแล้วพอดีฮดสิเดินเลยฮดใส่แท้นั่น ออกเลยเด้อพี่น้องน้ำนะ เดออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วเด้อเอียงคิดว่าน้ำแม่แซ่บๆนะ แซ่บๆนะ
โอ้ด่าเพียงเหลืองเพียงขาวงาม
ไอ้สิจ้าโพสให้มันทัวเลยไหม พอดีเลยพอดีเลย
ไปถือว่าเนี่ยมันไป
พี่น้องไม่ใช่เอียงอยากดินน้ำนะตอนนี้นะยิ้มแล้วยิ้มแล้ว พี่มานั่งโฮมอีกละเอียง ไปนั่งเผา นั่งเผาหน้า น้ำออกแล้วพอดีเดี๋ยวโฮดหยาเลยพี่น้องโฮดบอลสิปูหยาเลย
เด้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 การมันนี่ ตัวหัวมันน่ะ
เอาขึ้นมาเลิกเครื่องมือนะฮะ
อยู่ในบ่แม่น้ำนะ
เฮ็ดบ่ยาก
ตอนนี้กำลังสิเอาทอลงมีน้องทอทำอีทเนาะ
เอาเสือมามัด
ทอทำอีท
เฮ็ดแบบเฮาบอกอะไรเฮ็ดอะไรได้ก็เฮ็ด
กำลังสิเอาลง
หรือว่าจองน้ำบ่ จองน้ำก็ได้
จูบน้ำขึ้นเลยก็สิเอาทอลง ใส่เสือกขาวมัด
หลายคนอยู่อารมณ์คือเคยอารมณ์
เขี้ยมเขี้ยมเอาน้องออกมาเขี้ยม
ลง
กำลังสิเอาทอลง
เอาลูกเลือลงเอาลงเอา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 ไม้ออกก่อน
มาจ่อกันแท้นะ
อ่ะยับไปผูไหน
วำขานี่อ้าวเลยดิ
ทางนี้ย้ำมาพี่บ่ ทางย้ำมาพี่ก็ได้
เด้อเด้อเด้อเขาย่อได้
เอาขาเข้าออกก่อน
ได้อีโรคบัดเอาอะไร
กำลังขึ้นฮะ
เด้อ แล้วแหละมาที่นะ
กินบ่เบิ่งตีนะ เบิ่งจับทอไปจับทอจะจับนะจับทอย่อวะ
เอาดึงไว้ไปนี่
ย่านย่านลงย่านลงให้ทำไมทำไมออกรถ
เออ
เนาะงานในแบบสิ้น เด้อ เออพอเนี้ย
เออ
พองานดอกหวานฟ้าที่แหละมึงอ่ะ
จับสองมือ จับจอกันละ
เออ
จับบ้ากันละ
เอองานลงโลด ลงโลด
ปาดเลยเออปาดเลย
หาบ้านลงหาลงหาลงรถลงก่อนเบิ่งแหละเบิ่งนะ
ย่านย่านปาลง
เดี๋ยวหัวเดินได้จุน เออ เอาหัวเดินลงเลย
โอ้ยแห้งเลยปวด โอ้โห
เพื่อเพื่อสิได้เลยนะ
วันนั้นมันพุ่งกันทางเอาของงานโลด ตัวออกแล้วขึ้นมุมลง ยังเลยก็
แต่แต่บัวโตโหจนฮอดอัน เบื้องนั้นบ่ม่อนพี่เด้อ
ตัว อีพริกอันนั้น พริกทอดพริกมาผีอีกน้อยหนึ่งพอมันเตะตัวนั้นแห้งอย่างนี้
เออซิก ซิก มาทางนี้
เออเจาะแห้งถึงมาถึงมันสีพุ่ง
แม่นและทูเลยนี่นะ
นี่ดิเอา เอาถอลงอีกแล้วพี่น้อง ย่อไม่เขียบ
ตีนจุ๊บ
เอาแพ้หำนึงเลยแม่ เอาย่อย่อย่อ
ย่อบ่พอกันนี่บ่นะ
ล้างมือ
ไปสิได้พี่น้องเอาที่ละที่ละทอ
มาบ่ได้เหี้ยง
ไม่
มาได้
ไปนึงไปนึง
น้ำใหม่มึงใหม่ให้มึงนี่
อีกมา
เดี๋ยวพูดไป
รู้ได้ยังไงนะ
เอา
พูดว่า
ใหม่คือเป็นตะลุดทางนี้
แข็งแห้งแล้วเอาเชือกมา
แกค่อยๆบ่ขึ้น
บ่ดี
เกี่ยวนะ โอ้ติดโผดเลยเดือดนะ
จะปั๊มลงไว้ปั๊มลงสะ
อยู่ที่เลยแหละ
บ่พอกัน
อยู่ก็เบิ่งมันพอกันแล้วเนาะ
เอาออกก่อนจะเอาออกทางหามก่อนเอาออก
เอา
ยกขึ้นทำ
เดี๋ยว
เด้อจับทำหามออกก่อนเด้อ
ดึงก็ขึ้น
อย่าง
ตัวย่านเลยมือโดนเอ
เด้อบัดทางนี้
อย่านลงอีกตัวหันน้อยหนึ่งเออพอพอพอย่างลงแห้งได้
เอาไว้แล้ว
มันสิลงเลย
เอา
ระวังตีน
เอาพี่มาพี่แล้วกัน
อย่ามันเบิ่งเว้มาพี่หาก่อนดึงมาพี่บัดนี้
บ่นะดึงโทรไว้ผูกไปหา
โยนโยนไปแหละโยนโยนไปพุ่น
ดึงคอมาอันนี้
เออ
เอาลงมา
ปามือนั่น
อะงานลง
เอาใหม่ของสิของแต่ครั้งเดียว
งานได้อันเด้อ
เอองานลงตัวฮะ ไหลโดดตามก็ก็ กล้วยขี่เจ็บท้องนะ รุด
ลงกันนะ
โอ้ย
ก่อนก่อน
ลง ลง ลงยก
ดี
ดีอ๋อเที่ยงเสร็จก็
สามร้อยตันบึ้บ่
พี่น้องหลังจากเอาทอลงนั้นเขาเจ้าก็สิลงไปเอาเสือขึ้นมาแล้วก็มาใส่ทอมามัดอีกต่อๆเลียนไปจนแล้วเนาะ
หากเฮ็ดแล้วก็จะ
เอาให้เบี้ยตัว เออเอาออกมาเห็น
เอ้ย
เตรียมเอาออกตัวนี้
แม่ยังออกไหมแม่ แม่เขาจะ
เอาเบิร์เสียป้า
ดึงเอาไม้ออก
สิเอา
เสื้อหันตัวหา จับขอบผักก็เออ
โอ้โอ้
ดึงเอาใหม่ออก
บ่มันสิขึ้นฮอดเทิงอยู่บ่แต่ว่า
เอาลงโอ้ก็
เออขึ้นเลยขึ้นเลยไปเด้อ
ป้า น่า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 ลงไง
เงาเอียดครับ เออเงาเอียด
ปล่อยลงแม่
เป็นระบบแม่ เฮ็ดกุบกับกุบกับปัวทั้งดุมนี่อยู่
เออไกลแล้วไกลแล้ว
สูงสูงแหลมลีนเลยแหละ
เอ อตื่นขึ้นมาแล้ว
เออไกลแล้วเนาะยังเนี่ยข้างหลังเหลือสอง
โทรมาบ่ทันเอาเขาเอง
<laughs> ยังแล้ว
จะทอเนี่ยมัน
ก็แม่นได้เก้าผู้ดีเนาะ
แปด
แปดพอดีบ่
พี่น้องก็สิแล้วแล้วก็สิแล้วแล้ว ใกล้จะแล้วแล้วนะจ๊ะ เจ็ดทอแล้วทอที่สุดท้าย ก็จะท่านเรามาส่ง ได้แปดเมื่อวานนี้
เออพุ่นนี่ดอกมันยังบ่เข้ามาบ่ได้ดอก
เอาแม่ บอก
ทอสุดท้ายเลยพี่น้อง
เหยียบแข้งพระบาท
ท้ายสุดแล้ว
อย่าเดียวคู่
อย่าถ้ามึงคือมึงย่อน้ำมูบาทเนี่ย
เอาว่าเขาจะท่านเรามาส่ง
เล่งเขาเล่งเขาเห็นบ่
โอ้มันหนัก
วันวันสิ
ของปฏิมเล่าอันเท่นั่นแหละบ่ใช่ไหม
เออตัวนี้มันเลือกกว่าของปฏิมบ่
เออลูกกลัวแล้ว
บอกว่า
ยังแปดทอนโผล่เลย
ว่าว่าทอล่ะแล้วเท่นั่นแหละบ่
เอาฮึบ
เท่แล้วเท่แล้ว
เออ
นี่แล้ว
ยังทอหนึ่งแล้วเราเท่
เออ
บ่ หามามันหนัก
อย่าแล้ว
มันหนักบ่
หนัก
บ่
บ่เอาก็ยายสถาใครก็จะย่อ
ย่อขามาเขาแพงโอ้
ท่อสุดท้ายนะพี่น้อง
โอ้โหเสือเลย
ใส่บ่ได้ได้นี่
ท่อสุดท้ายแล้ว
ใส่
บัดก็จะมาส่งนี่ใส่อีก
ได้ก็ได้
ไอ้แปดท่อเนาะ
มาเกินไปบ่ได้แล้ว
ตอนจบผัดว่า
ปากทางขวางอย่างมันนั่น อย่างมันสลายลง
นี่เนาะนี่เนาะ นี่เนาะ
เอามาให้ได้เนี่ย
ยกปล่อยไปทางล่าง
โอ้
ยกขึ้น
ดีท่อสุดท้ายแล้ว
ดีได้หายโล่งได้ทาง
หลายเสียงเลย
เฮ้ยขึ้นนะ
สามเส้น
ได้
ดี
เฮ็ดเอา
คอยลงคอยละ
โอ้
เอาจับเสือกสองเส้น
เอาลงแหละทม ทมแล้ว
โอ้ตอกลัก เลือกแห้งลีนี่นะ
น้อยต่อผู้ใหญ่ต่อ
เนาะ เป็นหาก็
น้อยต่อผู้อยู่
กันมีรักเลยใหญ่
ทมทม
ตอกบ่ได้ตอกแล้วเป็นหา ลิงหน่อยนะพังหมดลิงหน่อยนะพุดอ้าว เสาน่ะ
อืม
นี่แม่นเลยเนาะปล่อยแล้วพุดนะมันอยู่ แม่นตอก
คันต้นนี้เลยก็สิเทเนาะปูนเทเลยก็แล้วเนาะ แสดงว่าทอเฮานะ เหลือหาทอเพิ่นไหม ไว้เลี้ยงนั่น ไว้เลี้ยงหอย ธุรกิจใหม่ หอยจูบ หลังจากเอาทอลงเลยก็สิเอา ขี้ดินขึ้นนะพี่น้องเพราะว่าขี้ดินเฮาถมแล้วมันลงนะ ขี้ตะเละเนาะ
โอ้ยมัดถูขู่ยังมามัดนี่
นี่
มัด
ท่อ
มาถอกนะเล็ก
โอ้ท้อค่ะ
เออ
กูพยายามเพื่อนเลยแล้วนี่
ตักใส่เลยนะ
เต็มไรกว่า
เต็มรถเออ ลงไปเก่าเลย
เจอน้อยนั่นเต็มเขาดึงของ
มันนวล เฮ้ยว่าแม่นรถรถนั่นเจ้ารถปะ น้องหมักโด ป่าถือจ้าแม่น้องหมักโดเขาจะวะ น้องหมักโดน้องหมักโดเขาจะวะ เออ
เห็นไปก็บอกแกว่าไป
ตอนนี้กะดีมเขามาก่อนเนาะกะเจ้านะยังหลังจากที่อันเอาท่อลงแล้วแล้วก็เอาลงไปเอาขี้ตะลุยขึ้นมาแล้วก็สิยายาท่อนะพี่น้องเอาปูนยาเนาะแล้วก็สิเทแถวนั้นเนาะแล้วก็ท่อนะยังมาหากระไดแปดท่อดีมสั่งมานะสิบสี่ท่อเนาะที่เหลือนะนะสิใส่อีกท่อหนึงกับรวมทั้งหมดนะเป็นเก่าท่อเนาะพี่น้องแล้วก็ที่เหลือนะดีมสิอันนั้นไว้เลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา <laughs> ธุรกิจใหม่เนาะกำลังศึกษาอยู่พี่น้องรอลุ้นเนาะว่าสิมันออกมาเป็นใดๆเนาะพี่น้องแล้วก็ได้นำสางแล้วก็สำบายเนาะพี่น้องเฮาว่าเฮาอยากปลูกหันปลูกนี้ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้เนาะที่ว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี ว่าน้องดีมคือบ่เจาะบาดาลเนาะพี่น้องเจาะทุรทานนี่นะค่ะสิขุดสางเอาพี่น้องบาดาลกะราคามันก็แพงนะพี่น้องประมาณหมื่นพุ่นแหละหมื่นเอ็ด หมื่นสองพุ่นแหละค่าเจาะเนาะในหันนั้นดินอย่ามันเจาะแล้วมันเป็นดินทรายเลยก็เลยว่า อืมเฮาก็ตามขั้นตอนเฮาเนาะตามกำลังเฮามีนะพี่น้องเฮาก็ สิปลูกหญ้าเฮาก็ตักเอาพี่น้องเพราะว่าไฟก็ถ้าเรามีเนาะถ้าใส่บาดาลก็ต้องได้ซื้อโซลาร์เซลล์มาใส่หลายขั้นตอนอยู่เนาะพี่น้องอันนี้เฮาก็เลยว่าเออสิตักเอาเนาะลองก่อนพี่น้อง ลองเนาะถูกต้นไม้ปลูกซื้อหันซื้อนี้มาปลูกเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกคำแนะนำเนาะที่พี่น้องแนะนำมาคือบ่เจาะบาดาลพี่น้องว่าก็เลยเอาตามกำลังเฮามีเนาะคอยเป็นคอยไปที่ละขั้นตอนเนาะพี่น้องรอลุ้นว่าธุรกิจ สิเป็นได้เนาะ <laughs> การเลี้ยง ลงว่าลองกับบ่ฮู้เนาะพี่น้องทุกอย่างก็ต้องลองจังสิฮู้เนาะบ๊ายบายเนาะขอบคุณทุกคำแนะนำเด้อเป็นอันเรียบร้อยพี่น้องรอแต่ใบวานหญ้านะวันนี้เนาะ